สวัสดีครับ สวัสดีทางรองต้องลองนะครับ ทริปนี้เราเดินทางกันในช่วงอากาศร้อนจัดๆเลยของเดือนเมษายนนะต้นเดือนเมษายน ผมก็มากับนี่เลย
จะมาเปิดคลิป
Yamaha
ยางรองต้องปะ
X-Max Connected นะครับ ซึ่งก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นของพี่ประสานนะครับ นี่มากับ Yamaha Nmax Connected เหมือนกัน แล้ว
ยางรองต้องปะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านยางนะครับ มาทำอะไรอะพี่
ฮะ
ฮะ
มาเป่ากบมั้ง
เป่ากบเล่นยากระโดดยาง
ไม่ใช่เมื่อเช้าโรงเรียนบอกให้ไปเล่นกระโดดยาง
นั่นในเรื่องเลย ได้เล่นยางจริงๆ
เออ ก็ ถนนเจอถนนที่กำลังทำอ่ะแล้วเรามาทางรองด้วยนะก็เลยคิดว่าไม่รู้ไปเหยียบอะไรมายางหลังรั่ว
อืม
ดูไปเริ่มเลย
ครับ
ก็เลยมาปะ แต่ก็ปะแบบแทงถนอมเนาะ
อ่ะ อ่า
ก็ชั่วคราว โอ้โห ร้อนจีเลย ด้วยความที่มันบดมานะ ร้อนจีเลยเนี่ยลองของเล่นใหม่อ่ะ <laughs> ก็ยัง
มีคนถือของใหม่นะครับ
นะยังงงอยู่
โอเคครับ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวัน วันศุกร์
เช้าวันสโลสเลครับ
มันสโลสเลสลัวยันท้องฟ้าเลยนะ
สลัว
วันนี้ไม่มีแดดเลย เมฆเต็มฟ้าเลย
อ่า ใช่
แล้วก็ต่างกับเมื่อวานลิบลับครับ เมื่อวานนี้ออกมาจากบางนากัน ก็ก็สายแล้วนะ เที่ยงแล้วแหละ
อ่าฮะ
เนาะ อันนี้
บายสิ
เออบ่าย แล้วออกมาก็ร้อน
อืม อ่า
อากาศร้อนจัดครับเมื่อวานนี้ สี่สิบองศาพี่ประสัน
อ่าฮะ
แล้วก็ ร้อนแบบ รถก็เยอะ ทำความเร็วก็ไม่ได้ ติดทำถนนอีก
เมื่อวานเป็นวันที่
ยางรั่วอีก โลกาวินาศ
เออเป็นวันที่ที่บอกว่ามีความรู้สึกว่าตั้งแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็รู้สึกว่ามันร้อนจนแบบไม่อยากขี่อืม
ก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยเดินทางกันอย่างเดียว
อืม
ด้วยช่วงเวลาด้วยด้วยอุปสรรคระหว่างทางด้วย
อ่าฮะ
ด้วยสภาพอากาศด้วย
อืม
ก็เลยแบบเอออะถนอมร่างกายไปแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดเรื่องของทางรองต้องลองกัน
อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ครับผม
นะ
ซึ่งก็เป็นอำเภอที่อยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของตัวจังหวัด
อ่าฮะ
แต่ครั้นี้พี่ประสานเราใช้ถนนเลขเส้นสามศูนย์สี่
ใช่
ทุกคนรู้จักนะครับนักเดินทางจะรู้จักและคุ้นเคยกันดีสามศูนย์สี่คือทางที่ออกมาจากมินบุรีอ่ะ
ใช่ เส้นที่จะพาเราไปทะลุประตูอีสานใช่ไหม
ใช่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 เออเส้นที่ออกมาฝั่งนั้นนะ
เออ อืม แล้วเที่ยวนี้เรามากับ Yamaha Nmax แล้วก็ Xmax
X-Max ครับทั้ง N ทั้ง X นะครับ Connected ทั้งคู่นะครับ
ใช่ แล้วก็เมื่อวานก็ตอนที่เขมได้ Xmax เนี่ย
ครับ
ก็ในใจก็เอออิจฉาโอ้อีกแล้ว
ละลิกละลีมาก ละลิกละลีมากแล้วพี่วสันต์ก็โวยวายผมอิจฉาโอ้ยอะไรวะนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่พอขี่จริง
โอ้โหสมน้ำหน้ามันมาก
ออกมาเจอแดดร้อนๆ กับรถติดๆกลายเป็นว่า Nmax ที่ที่ชิวต่ำๆเนี่ย
สบายมากเลยมีลมโฟลว์ช่วยได้เยอะ
ใช่ลมมันผ่านตัวแล้วมาดูนี่มาดู
อ่า
windshield ของ Xmax เนี่ยครับ ขึ้นมาขนาดนี้
นี่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ
ลม ลมไม่เข้าอกเลยอะ
ไม่ให้ลมปะทะตัวเพื่อ aerodynamic ในการขับขี่
ใช่ อ่าไฮเวย์ความเร็วสูง
อ่าแต่เมื่อวานเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ <laughs> ทำความเร็วไม่ได้ แล้วร้อนระอุ
ต้องหลุดอะต้องหลุดจากตัวจังหวัดฉะเชิงเทรามาผมถึงอ่าค่อยหายใจหายคอนะ
แล้วนึกดูนะว่าเสื้ออย่างนี้นะอากาศร้อนๆนะ
ใช่ใช่เสื้อเราใส่เสื้อกาดใส่อะไรกันนี้นะครับ
เออ
แต่ก็ต้องใส่นะพี่เพื่อความปลอดภัยนะหมวกกันน็อกก็มาเต็มเหมือนทุกครั้งนะครับ
ใช่ใช่ โอเค
ก็เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแต่หาอะไรรองท้องก่อนใช่
หาอะไรรองท้องก่อน อ่าตึ้งตึ้งตึ้งมาแล้ว Cardo Freecom โฟร์ เอ็กซ์
เฮ้ย รองท้องมื้อเช้าแล้วนี่ขนมอะไรเนี่ย
เด็ดเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะขนม
ครบเลยนะข้าวหวานขนมใส่ไส้ปะ
น่าจะใส่ไส้
เออ อะไรอีก
เยอะแยะเลย
ขนมถ้วย
ขนมถ้วยขนมจีบว้ายเขิน
เอาละครับตอนนี้ผม ก็ตกลงไม่ตกลงอ่ะผมถือโอกาส วางแผนเลยท่องเที่ยวเลยนะครับวันนี้เราจะ ไป ชมโบราณสถานกันนะสองที่สองจุดนะครับ อยู่ในอำเภอศรีมโหสถ นะก็คือ อ่าวัด ต้นโพ วัดต้นศรีมหาโพธิ์ นะครับซึ่งเขาว่าเป็นเป็นต้นโพที่ได้หน่อมาจากต้นที่พระพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้เลยนะนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือโบราณสถานสระมรกต เป็นกลุ่มโบราณสถานนะครับซึ่งก็อยู่ในเส้นทางใกล้ๆเคียงกันนะครับส่วนพี่วสันต์นะครับก็ยังทะเลาะกับ robot ของเขาอยู่นะฮะตอนนี้ robot ของเขากำลัง ไม่รู้ใครงงใครครับไม่รู้กล้องงงคนหรือคนงงกล้อง <laughs> เปิดสวิตช์ ปึ๊บปึ๊บ ก็ยอมรับ นะครับก็เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยจากนั้นก็กด go ให้เขาพาไป ระหว่างทางเราจะชาร์จไปด้วย นี่มันก็จะมี ยู เอส บี ชาร์จ ที่เราเอาอะแดปเตอร์ ยู เอส บี มาต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะครับที่เราเคยพูดไปนะเกี่ยวกับเรื่องของ ระยะทางต่อถังเนาะ Nmax เนี่ยเหลือน้ำมันลดลงเหลือสองขีดแล้วนะแต่ว่าในขณะที่ Xmax เนี่ยยัง ลดลงไปแค่เม็ดเดียวขีดเดียวนะครับวิ่งมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตร เยอะ นี่นะครับ อย่าไปอยู่ในมุมอับเขาไม่ดี อ๋อมันมีไฟแดงนะพี่สัญญาณไฟแดง เลี้ยวขวาที่แยกคลองรังเป็นแยกที่มีสัญญาณไฟ แล้วก็เกาะกลางขนาดใหญ่ บังคับเลนเดียว นี่ถ้าถากถากเกาะกลางออกนี่ได้สองเลนนะเนี่ย เลนครึ่ง <laughs> แค่ตอนนี้เราก็เข้าสู่ทางรองนี่สองสามสองแปดหนึ่งอ่าสามสองแปดหนึ่งครับ ซ้ายมาตลอด นี่เราเข้าไปในดงอุตสาหกรรมรถบรรทุกเลยนะ ไป นะฮะ ไกลมาก ไกลมาก นะ แยกมันเล็กเหลือเกินอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวอันนี้มันคือบ้านเก่าเลยใช่ไหมเนี่ย โหโคตรโคตรโบราณอ่ะ แล้วต้นโพ ฮะ นี่นี่เนี่ยเข้าเนี่ยนี่ไงวัดต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ย
วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์
อันนี้วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์นะครับคือจี
อ๋อ
พี เอส เนี่ยจะปักมาตรงนี้แต่ว่า ต้นโพที่เราตามหาพี่
ศรีมหาโพธิ์
มันอยู่ตรงกันข้าม <laughs> มันอยู่ตรงกันข้ามถนนแบบนี้เลย นี่
อยู่นี่
นี่คือนี่คือต้นโพศรีมหาโพธิ์
อ่า
อ๋อโอเคมีวัดเป็นแลนด์มาร์กอะแต่ว่าเราก็จะจะมาเจอกับต้นโพตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ อ๋อแล้วตรงนี้เหมือนกับว่าเขากั้นพื้นที่เป็นกำแพงกำแพงกั้นล้อมรอบไว้ด้วย
ใช่ใช่ใช่มันเป็นโบราณสถาน
นะครับ
นะครับอ่าละข้ามถนนมาระวังรถนิดนึง ก็จะมีซุ้มประตู อ่าแล้วก็มีเขียนเอาไว้ นี่นี่นี่มี story มี story
วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมโหสถ
แล้วทำไมไม่อยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์ที่เรื่องไปศรีมหาโพธิ์ไป
นั่นน่ะสิ ต้นโพขนาดใหญ่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย หน่อพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้พุทธคยาประเทศอินเดียอายุกว่า สองพัน ปี
ตำนานมีตำนานเล่าว่าด้วยนะพระเจ้าทวานัมปะยะดิษ
ว่า อือฮึ
เจ้าผู้ครองนครเออเจ้าผู้ครองเมืองศรีมโหสถ ในสมัยขอม เรืองอำนาจส่งคณะทูตเดินทางไปประเทศอินเดียเพื่อขอกิ่งต้นโพที่พระพุทธองค์ทรงประทับ เมื่อครั้งทรงตรัสรู้จากเจ้าผู้ครองเมือง ปาตลีบุตร แล้วนำกิ่งโพกิ่งนั้นมาปลูกที่วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ ถือว่าต้นโพต้นนี้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองปราจีนบุรี ทุกปีในวันวิสาขบูชาจะมีงานนมัสการต้นโพศรีมหาโพธิ์เป็นประจำตลอดมา
เอ๊ะกิ่งโพถ้าเป็นกิ่งโพเอามาปลูกมีรากแก้วไหม
นี่ นี่ที่ ไม่รู้อ่ะ
อืม
เขามีเวลาเปิดปิดนะครับหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น นี่เข้ามาด้านในอ๋อเขาก็จะล้อมเป็น เป็นลักษณะเป็นระเบียงคดเลย รอบเลยอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็ไหนก็มาแล้วพี่เราเดินกันเลยหนึ่งรอบ
เราจะเดินทางซ้ายทางขวา
อ่าเดินขวาครับ ทางซ้ายก็เดี๋ยวก็เผาได้เลยสามรอบ
<laughs>
เขามีระฆังให้ตีด้วยนะ พี่จะเอากล้องไปเอากล้องไปตีระฆังก็ได้นะ
เห็นเลย ไม่ ไม่ตีละครั้ง
เหมือนไม้ตีระฆังเลยเนี่ย ก็จะมี โอ้โหแล้วแล้วนี่ถ้าใส่ทุกตู้นี่ต้องเตรียมเงินมาเท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้ก็ข้อความเดียวกันกับด้านหน้าสรุปแล้วว่า จุดที่ต้นต้นโพที่เราตามหาเนี่ยอยู่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ ไม่มากนะพี่เขาล้อมเป็นวงกลมล้อมต้นโพเอาไว้แค่แค่รัศมีของกิ่งก้านเท่านั้นเองนะเท่าที่ดูเห็นไหมพอเลยออกไปด้านนอกก็ก็ไม่มีอะไรละก็จะเป็นพื้นที่อีกอันหนึ่ง
อ่าฮะ ใช่ ใช่
จำกัดบริเวณตรงนี้ไว้เลยปลูกหญ้าไว้ เขียวชอุ่มมากเพราะว่ารดน้ำตลอด เป็นต้นที่ โอ้ดูคือกว้างเนี่ยความกว้างของลำต้นมันคือมันไม่ใช่ต้นเดียวนะพี่ดูดิ มันเป็นลักษณะเหมือนรากอ่ะเหมือนรากแทงแล้วหน่อขึ้นเห็นปะ แบบนี้มันรากแก้วปะ
ไม่มั่นใจนะคือโดยตัวต้นเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากเหมือนกับต้นเดิมอ่ะน่าจะตายไปแล้วก็เป็นแบบกิ่งที่ขึ้นมาแทนอะไรประมาณนั้น
ใช่ อ่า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 ประมาณนั้นประมาณนั้นลักษณะนั้นคือไม่ใช่ลำต้นใหญ่ต้นเดียวที่แบบโอ้โหยี่สิบเมตรอะไรอย่างงี้นะน่าน่ามาดูน่ามาดูถือว่าเป็นต้นต้นไม้ต้นโพที่มีประวัติน่าสนใจ
ที่สำคัญคือนอกจากต้นโพนะครับที่เราเห็นแล้วเนี่ย ตรงนี้มีอยู่จุดหนึ่งอันนี้น่าจะเป็น งานที่ว่าจะเรียกว่าร่วมสมัยร่วมยุคหรือเปล่าก็คือตู้ไปรษณีย์ส่งบุญ
อ่า เอ่อสมัยพุทธกาลน่าจะยังไม่มีบุรุษไปรษณีย์นะครับแต่ว่าตอนนี้มีแล้วครับนี่นี่
นี่ฮะ เนี่ยคือไม่รู้ว่าเป็นไอเดียจากใครเนาะแต่ก็
อืม
แต่ก็โอเคละเป็นกุศโลบายนะครับ
อ่ามีอุทิศมีปลายทางด้วยนะอันนี้อุทิศให้แด่บิดามารดาผู้มีพระคุณอันนี้
ทำบุญบิดามารดาผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็อันนี้
ชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้สงฆ์ ความรู้สึกก็คือมันขลัง ต้นต้นโพที่เก่าแก่แล้วก็มีพระพุทธรูป จำลองตั้งอยู่ถือว่าผมว่ามันดูขลัง แล้วก็เรื่องของการจัดสรรสถานที่การดูแลสถานที่อะไรเนี่ยก็ยังจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่มินิมอลเล็กมากนะครับแต่ว่าก็สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ ดูมีความพร้อมในการที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยือนก็แนะนำเป็นอีกสถานที่หนึ่ง สำหรับคนที่อยากจะ มาท่องเที่ยว จุดเล็กๆที่มีตำนานเล่าขานทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครับ นี่ เป็นวัดนะ เออ นี่ป้ายทางเข้าเขานะครับ อ่า วัดสระมรกตเลยนะเนี่ย ทางเข้าเขาใหญ่มาก ทำทำโอ้ รู้สึกถึงความโบราณโบราณ <laughs> การทำซุ้มก็เข้าธีมดีจริงๆเลย นี่ครับด้านหน้าก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียนให้บูชานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปด้านใน นะ เพราะว่า อันนี้ก็คนคุณป้าคนขายดอกไม้เขาก็เล่าให้ฟังว่า อันนี้ก็มีเป็น อะไรพระพุทธบาท
อืม
ให้เราไป
ป้าก็บอกว่า
สักการะ
ไหว้เสร็จเราจะได้มาบ่อยๆ
เหรอ
อืม
เป็นลูกหลานพระพุทธเจ้า
เราจะเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้า
ครับ ร่มรื่นนะ มันความรู้สึกผมคล้ายๆหลายๆที่อย่างเช่นปราสาทหินพิมาย
อือฮะ
อย่างเช่นสะดกกกทมที่เราเคยไปกันอ่ะ
ใช่
มันจะอารมณ์ประมาณนั้น นี่ก็เป็นบริเวณที่เราจะเข้าไปสักการะแหละ
อืม
ที่เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยนะ
อ๋อมีถังให้ตักน้ำสระด้วยนี่ประตูเอ้ยมีบันไดนี่ไง
ทางเข้าอยู่ตรงไหนอ่ะ เนาะอ๋อดูง่ายๆเป็นบันไดเดินเนาะ
เออ
อืมนะโอเคไป
ใช่บันไดเข้าไป
เป็นบันไดทางเข้า
อือฮึ
มันก็ผุพังไปแหละ แต่ว่า ก็มีมีข้อความเขียนเอาไว้นะครับ ว่า มันสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เท่าไหร่ เพราะว่า
ตั้งแต่ขอมยุครุ่งเรือง
ของขอมใช่
ใช่
นี่มีมีสระน้ำ
น้ำมันนี้กินได้นะ
บ่อน้ำ โอ้ลึกมาก ยังมีน้ำอยู่เลยอ่ะพี่สันดูดิ
โอ้โห
ยังมีน้ำอยู่นะครับ
ลึกมาก
คุณยา
ลึกมากครับผม
คุณยาครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
น้ำตัวนี้กินได้นะมันสะอาดอยู่
ครับ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อครับผม
หนูกินยังครับลูก
อืม อืม
กินได้แล้วก็
อืม
สระผมด้วย
อ๋อสระผมด้วยนะครับโอ้ขอบคุณครับ
อ๋อ เอาล้างหน้าด้วยได้ไหมครับลูก
อ่า
ได้ครับ
ได้ครับแน่มีไกด์ตัวน้อยมาให้คำแนะนำเราด้วยนะ
โอ้โห บ่อลึกมาก
มาลูกมาแล้วไปไหว้ต่อ
นะ แต่เราว่า
วางเลย นี่รอยพุทธบาทจำลอง ที่มาปิดทองกัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเสด็จราชพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารครอบรอยพระพุทธบาทคู่ ในวันที่ศุกร์ที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ นี่น่าจะตรงนี้แหละ เป็นรอยพระพุทธบาทคู่ใช่ไหม ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งเนาะที่ ที่น่ามาแหละเพราะว่า คือจะมีรอยพระพุทธบาทหรือไม่แต่สิ่งที่เราได้เห็นแน่ๆก็คือร่องรอยอารยธรรมโบราณ จากจากขอมอ่ะ เป็นเป็น เหมือนเป็นปราสาทศิลาแลง นะครับที่ที่ให้เราได้ดูมันเป็นบริเวณกว้างแหละ เป็นบริเวณกว้าง
นี้เป็นบ่อน้ำที่ว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นะ
เดี๋ยว จะตักขึ้นมาล้างหน้าล้างตาเป็นสิริมงคลสักหน่อย
ครับล้างหน้าล้างตาเป็นสิริมงคลกันไป นะครับ ตรงเนี้ยมันมีอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นหลังคาเขาทำคลุมเอาไว้แต่ผม สงสัยว่ามันคืออะไรมันต้องสำคัญแหละเขาถึงทำเป็น ลักษณะโครงหลังคาคลุมไว้แบบนี้ ไปดูกันหน่อยดิ ข้างล่างเป็นโพรงโอ้ยมีใบไม้ลอยนั่นน้ำอ่ะ เป็นโพรงมีน้ำอยู่ด้วยนะ แต่ที่มันแปลกคือรูปทรงของปากบ่อครับ แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นบ่อที่ที่เขามาซ่อมแซมแหละเพราะว่า ปากบ่อเนี่ยเป็นอิฐ อิฐบล็อกซีเมนต์ ตรงนี้เขาเรียกว่าเนินดินระหว่างอโรคยศาลาและสระมรกต อ๋อ ด้านหลังเราเนี่ยคือสระมรกตเออคืออโรคยศาลานะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามันอยู่ระหว่างอโรคยศาลากับสระมรกตเท่ากับว่า ทางด้านโน้น ตรงไปจะต้องเป็นสระมรกตแน่นอนเพราะว่าอโรคยศาลาอยู่ด้านหลังเรา ผมเดินมาถึงอีกฝั่งแล้วนะครับตรงนี้ก็มีรั้วลวดหนามกั้นแล้วก็มีประตูด้วย แสดงว่า มันมันอยู่คนละคนละแนวคนละฝั่งถนนกันนี่เป็นถนนคอนกรีต แล้วเราก็มาถึงครับผม ว้าวนี่ สระมรกต เออจริงด้วย เนี่ยบรรยากาศมันเหมือนที่ตอนไปสะดกกกทมเลยใครที่ตามดูทางรองกับเรานะครับจะเห็นว่ามันมีครั้งหนึ่งที่เราไปสระแก้วแล้วไปที่ปราสาทสะดกกกทมนะ เราก็จะไปเจอกับ สระเนี้ย แบบนี้เลยแต่ว่าอันนี้รู้สึกมันจะเลี่ยมกว่ามันจะดูโล่งสะอาดกว่าหน่อยนึง อันนี้เล็กกว่าด้วยเดี๋ยวมาอ่านดูกันนิดครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ กว้างหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรยาวสองร้อยสิบสี่เมตรลึก สามจุดห้า เมตร เกิดจากการตัดศิลาแลงนำไปก่อสร้างศาสนสถานซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นอโรคยศาลา ไอ้ยะ นั่นแสดงว่า เขาขุดสระนี้แล้วตัดเอาศิลาแลงจากตรงเนี้ย ไปสร้างอโรคยศาลาที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกทางโน้น นะครับ เพราะในป้ายบอกว่า อ่างเก็บน้ำหรือบาลายเนี่ยมักมีแผนผังตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของศาสนสถานโอ้เหมือนกันเลยแพทเทิร์นเดียวกันเลยกับที่สะดกกกทมที่เคยไปดูมาเออก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามาศึกษา นะครับของโบราณสถานสระมรกตที่ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีครับ มาแล้ว บะหมี่น้ำ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อด้วยนี่นะ <laughs> ยายบอกว่าหนมเขียวหนมเขียวไส้ถั่วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตอนนี้ขอจัดการ ขอจัดการบะหมี่ก่อนใช่ไหมพี่
ใช่
หนมเขียวกับหนมเขียวจากกล่องขนาดนี้นะ ผมกินเหลือแค่นั้น
กะกะ
บ้ามันอร่อย มันนุ่มๆเนี่ย
แล้วกินไม่เผื่อเลยนะกินคนเดียวดูดิเนี่ยโอ้โหมาสองคนกินคนเดียวอ่ะไม่เผื่อเลยอ่ะไม่คิดเลยว่าเฮ้ยพี่กินด้วยไหมอะไรไหมสักคำมีไหมอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรครับผมไม่สนใจว่าคนพูดความจริงความจริงคือความจริงนี่คือขนมเขียวไส้ถั่วเหลืองอร่อยมาก
เอา
ไส้หลวมๆไม่แน่นไม่ไม่แน่นเหมือนขนมเปี๊ยะ
ไส้ถั่วเหลืองทำไมเรียกขนมเขียวทำไมเรียกขนมเหลือง
ก็เปลือกมันเขียวนี่มันห่อเขียวห่อเขียวขนมเหลือง พูดมากเอายัดปากกระคำไป <laughs> อร่อยอร่อย ไม่เคยกินเพิ่งได้มากินที่เนี่ย ในร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน
ร้านปลาลัง
ก๋วยเตี๋ยวบ้านปลาหลัง
อยู่ขวามือ
จะอยู่ขวามือ เป็นห้องแถวบานไม้ประตูไม้บานพับ คลาสสิกมากคนขายก็คลาสสิกก๋วยเตี๋ยวคลาสสิก
ใช่ แล้วลูกค้ามากินเยอะมากเลยนะ
มีแต่คนกินเนี่ย modern ผมจะบอกว่าตอนเลี้ยวเข้ามาเราเข้ามานี้ประมาณก่อนหน้านี้ประมาณชั่วโมงกว่า ผมสะดุดตามากตรงที่เห็นคนนั่งเต็มร้านเลย
อืม
เราไปทำงานกลับมานี่บ่ายโมงแล้วเนี่ย
ก็คนยังเต็มร้านอยู่เลย
เราเข้ามาคนก็นั่งอยู่แล้วตอนที่นั่งเนี่ยก็มีทยอยเติมเติมเติมเรื่อยๆ
อืมอร่อยไม่อร่อยไม่รู้อะ
เดี๋ยวเลียชามนะ ครับผมแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงถนนใหญ่แล้ว เป็นเป็นทางเลขสามหลัก นะกับ ตีว่าเป็นทางหลักของเราแล้วกัน
อ่าฮะ
ตอนนี้อยู่สามหนึ่งเก้าซึ่งมันจะเป็นถนนที่ไปเชื่อมต่อกับสามศูนย์สี่นะพี่วสันต์
หนึ่งเก้า ใช่
นะครับถ้าทางนี้ จะวิ่งเข้าไปสามศูนย์สี่ จะวิ่งเข้าเส้นที่เรามานะครับ
อือฮึ
เส้นนั่นแหละเข้าไปฉะเชิงเทราอะไรพวกนั้นนะ ส่วนเราอาจจะต้องแยกกันตรงนี้ไหม
ใช่
นะครับเพราะว่า
เอ๋ไปทางนู้นพี่ไปทางนี้
บ้านผมจะไปทางโน้นบ้านพี่วสันต์จะไปทางนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็เราก็จะต้อง แยกย้าย
อ่าฮะ
ปิดฉากเรื่องทางรองต้องลองกันก่อนนะเพราะว่า เอ่อมัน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 กลับกันคนละทางจริงมันไปคนละทางจะวิ่งตามกันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับนะฮะ
ใช่
แล้วก็วันนี้ทริปนี้ถือว่าเป็นการขี่ทางรองในทางรอง <laughs> เราได้ใช้เวลา ค่อนข้างเยอะกับการเดินเที่ยวนะพี่วสันต์เพราะว่า
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
เราเราเดินทางไม่ไกล
ใช่
เราเดินทางไม่ไกลแต่ว่าสภาพอากาศมันเป็นตัวแปรแล้วก็ปัญหาที่เราเจอระหว่างทางเรื่องยางลงยางรั่วอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้หลายอย่างค่อนข้างกระชั้นชิดแต่ด้วยความที่
ใช่
location มันไม่ไกลไม่ซับซ้อน
แล้วก็ถึงจะเป็นทริปที่อ่าระยะทางสั้นๆก็จริงแต่ว่าเป็นเส้นทางที่เราก็ไม่ได้เข้ามานะ
ดู ไม่เคยใช่ที่ผมที่ผมปักหมุดว่าผมอยากจะมาเพราะว่า
อ่า อ่า
มันผ่านบ่อยแล้วมันเห็นป้ายบ่อยแต่ไม่เคยจะได้เข้ามาสักทีเนี่ยมันอยากจะมาดูให้เห็นกับตาเพราะว่าเอาจริงอะสถานที่พวกนี้มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
อ่า ใช่
อยากจะเอาไปเล่าให้ลูกฟังอะว่ามันเป็นยังไง
เราก็
ปิดทริปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับทางรองต้องลองนะครับ
อ่าฮะ
ต้องขอบคุณนะครับไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์
ครับ
Yamaha Xmax สามร้อย หรือ Xmax Connected ตัวใหม่นี่แหละ แล้วก็ Yamaha
Nmax
Connected เหมือนกัน
Connected ครับ
นะครับในการขับขี่เที่ยวนี้นะครับ ส่วนชุดขับขี่นะครับ ก็จะมีหมวกกันน็อกชาร์กนะครับจาก
นะฮะ
Two Power รวมทั้งเซอร์แจ็คเก็ตกับถุงมือเบอร์ริงด้วยนะครับ กางเกง โอ เอส Enduro นะครับกระเป๋าคาดเอวยาสกิ
แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือการสื่อสารของเราในทริปนี้ก็คือ
กูอยู่ผิดด้านหมดเลยนี่คาโดต้อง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 เออลืมไปถือผิดด้าน
<laughs> นี่ครับ อ่า
เปล่าหรอกมันเมื่อยถือข้างเดียว
<laughs>
คาโดนะครับคาโด System Thailand
อ่าฮะ
นะครับก็เป็นอุปกรณ์สื่อสารบลูทูธติดหมวกกันน็อกนะครับใครที่สนใจอยากหาไว้ใช้รถเล็กรถใหญ่ไม่เกี่ยงมันเรื่องของคน
ใช่ ก็ บอกได้ว่าเรามาสองคนเนี่ยเราคุยกันตลอดทาง
ใช่ คือความผิดพลาดในการเดินทางมันน้อยลงครับ
อ่าฮะ
มัน error น้อยลงเพราะว่า มันคุยกันได้มันสื่อสารกันได้ตลอดพี่ตรงนั้นเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลี้ยวขวาพี่ผมหิวก๋วยเตี๋ยวผมอยากปวดท้องฉี่จะเข้าห้องน้ำอะไร
ใช่ อ่าฮะ รวมถึงจังหวะการแซงการมองเห็นรถตามมามันปลอดภัยมันบอกกันได้ด้วย
ถูกถูกถูก มันช่วยกันระวังได้
ครับ
นะอ่าโอเคครับผมครบถ้วนกระบวนความวันนี้เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนไปกับรถอะไรยังไงฝากติดตามนะครับกดอ่า subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับช่องของ KSL RidingSkill
แล้วก็ Rider Focus ด้วยครับ
อีกอันหนึ่งฝากไว้ด้วย Stop Bike ครับเพื่อนเราครับแต่จะมาแบบโฉบๆมาที่นี่ติดภารกิจไม่ได้มาเนาะ
ครับผม โอเค
อ่าไว้เจอกันทริปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ